ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจหนังสติ๊กอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาทำคลิป อีกสักคลิปหนึ่งนะครับเป็น คลิปเกี่ยวกับง่ามหนังสติ๊กจีนนะครับตัวนี้เป็นหนังสติ๊กจีน ยี่ห้ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกภาษาจีนนะครับก็วันนี้เป็นโอกาสดีครับมี เพื่อนสมาชิกท่านหนึ่ง ส่งง่ามตัวนี้มาให้เล่นนะครับก็เลยจะเอามา ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงดีไหมนะครับอ่ะเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้เป็นง่ามใหม่ส่งมาจากต่างประเทศนะครับต้นทางมาจากต่างประเทศแล้วก็ ส่งมาที่เมืองไทยแล้วก็ เพื่อนสมาชิกก็ส่งมาให้เพื่อนให้ผมอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นง่ามใหม่แกะกล่องเลยนะครับ มาดูว่ามีอะไรบ้างนะ อันดับแรกนะครับมีสายคล้องแขน นะครับสายคล้องแขนค่อนข้างสวยนะครับ อันนี้ก็จะมี ประแจ L นะครับ2ตัวนะครับ ประแจ L ศูนย์เล็งแล้วก็ประแจ L สำหรับ คลายตัวหนีบยางนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นง่ามนะครับง่าม โอเค แล้วก็เป็นแพ็กเกจกล่องค่อนข้างสวยมียี่ห้อด้วยนะครับ ให้ดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมดูสเปคคร่าวๆแล้วนะครับ หัวง่ามความกว้างทั้งหมด อยู่ที่80 82 82เลยนะฮะ82 83หัวหนีบประมาณ20 21 มิลนะครับ ทีนี้ถ้า คนเคยใช้ง่าม หลายๆขนาดหลายๆไซส์นะครับ อาจจะมีความรู้สึกว่าง่ามมันค่อนข้างเล็กนะครับ นะแต่พอจับแล้วก็ ค่อนข้างกระชับมือนะครับกระชับมือแล้วก็ บริเวณส่วนเว้าตรงนี้นะครับมันจะรับมือพอดี จับแล้วกระชับมือครับ ตรงที่เป็นเขี้ยวตรงนี้นะครับเขี้ยวตรงนี้ ง่ามจีนส่วนมากเขาจะทำเป็นเขี้ยวตรงนี้เพื่อจะรองรับ สำหรับกำ เอามือเข้าไปกำนะครับ ไม่ใช่กำตรงด้ามนะครับ มือใหม่หลายท่านอาจจะเข้าใจผิดอาจคิดว่า <laughs> กำตรงด้ามแล้วมันไม่ถนัดไม่ใช่นะครับคือกำที่คอมันเลยนะครับมันจะล็อกมือนะ โอเคนะครับเดี๋ยวลองใส่ยาง มีศูนย์ง่ามรุ่นนี้ใส่ศูนย์เล็งได้ด้วยแต่ว่า ผมจะไม่ใช้ศูนย์เล็งนะครับใช้วิธีเล็ง ตามแนวยางผ่าน แนวยางไปที่หัวง่ามแล้วก็เอา หัวง่ามเป็น จุดอ้างอิงในการเล็งแทนนะครับ แล้วก็มาลองเหนี่ยวพร้อมกันไปเลยครับว่า ผลมันจะเป็นยังไงนะครับผลเป็นยังไง นะครับ เวลาเราหนีบยางนะครับกรณีที่ยางไม่เต็มหน้าง่าม ให้ชิดด้านนอกนะครับชิดด้านนอกนะครับ อย่างเคสเนี้ยยางผมมัน ไม่เต็มหน้าง่ามนะครับผมต้องไว้ชิดด้านนอกนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะ ประมาณนี้ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ยางทั้งสองฝั่ง นะครับเรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะใช้วิธีเล็งที่หัวง่ามเลยนะครับเล็งที่หัวง่าม ไม่ได้ใช้ศูนย์เล็งนะครับ ลองดูพร้อมกันเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะลอง ง่ามนี้นะครับ สัก20ลูกนะครับ แล้วก็ดูกลุ่มกระสุนกันนะครับแล้วเทสเลยไม่ได้ลองเลยนะครับใส่ยางแล้วลองเลย โอเคเรียบร้อยครับ20 นัดแบบเร็วๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เป้ากันนะครับ เดี๋ยวผมแกะไปเลยนะครับ แกะไปให้ดูเลย โอเค นี่นะครับเดี๋ยวไปสรุปผลกันครับ โอเคครับ อันดับแรกเรามาดูที่ ง่ามก่อนนะครับง่ามตัวนี้เป็นง่ามสแตนเลส ความกว้างของง่ามอยู่ที่ประมาณ82 80 82 ส่วนหนีบกว้างอยู่ประมาณ 20 21 มิลนะครับ ง่ามมีเขี้ยวตรงนี้ไว้จับล็อกมือ ดูลักษณะง่ามค่อนข้างเล็กนะครับแต่ว่าพอจับจริงๆแล้ว จับได้เต็มมือล็อกมือสบายนะครับ ส่วนน้ำหนักของง่ามเป็น ค่อนข้างดีพอสมควรเพราะว่ามันเป็นอลูมิเนียมนะครับน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นเหมือนเป็นโลหะทั้งตัวแล้วครับนะ อันนี้ก็เป็นแบรนด์ของเขา นะครับอ่ะทีนี้ ข้ามเรื่องง่ามไป เรามาดูที่เป้านะครับ ดูกลุ่มกระสุนค่อนข้างดีมากนะครับดู20 นัดต่อเนื่องแบบค่อนข้างเร็วนะครับก็เข้า สีดำ 100% เลยนะครับ ถือว่าดีมากนะครับง่ามถือว่า ความเสถียรค่อนข้างสูงเลย นะครับถือว่าใช้ได้นะครับ อ่ะโอเค คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับโอกาสหน้าเจอกันอีกครับสวัสดีครับ